ผมมาที่ข่าวสุดท้ายของช่วงนี้ฮะเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับแฟนๆของ Sehun EXO นะฮะเห็นว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ใหม่ของ Dior Men เกาหลีเลยครับ Sehun ไอดอลหนุ่มครับสมาชิกสุดฮอตแห่งวง EXO ได้รับเลือกเข้ามารับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของทางแบรนด์ Dior Men ครับในเกาหลี โดยทางแบรนด์ Dior ครับก็ให้ Sehun เนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์และก็ brand ambassador ครับเนื่องจาก Sehun มี character ที่ชัดเจนมีหน้าตาครับขออภัยหล่อเนี้ยบดูเหมาะสมกับเครื่องแต่งกายของทางแบรนด์ มี sense ทางด้านแฟชั่น และที่สำคัญที่สุดก็คือ Sehun มีฐานแฟนคลับที่เหล่า EXO-L เนี่ยรักและให้การสนับสนุนมากที่สุดคนหนึ่งเลยครับ
Sehun นะคะได้สวมเครื่องแต่งกายสำหรับสุภาพบุรุษของแบรนด์ Dior Men ค่ะ เพื่อถ่ายแบบลงหน้านิตยสาร Esquire ฉบับเดือนพฤศจิกายน โดยเครื่องแต่งกายที่ Sehun นั้นสวมถ่ายแบบนะคะ ก็เป็นเครื่องแต่งกายสำหรับสุภาพบุรุษคอลเลกชันฤดูหนาวปี 2020 ค่ะ โดยในตัวนิตยสารนะคะก็ได้มีการลงบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับทัศนคติทางด้านแฟชั่นการแต่งตัวแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของหนุ่ม Sehun อีกด้วย
ช่างเหมาะสมนะทั้งหล่อไม่ได้คุณต้องเก็บอาการนิดนึงเกาหลีมาทีไรที่คุณจะไปตลอดเลยนะ
ฉันกรี๊ดได้ไหม อ้าวหรอไม่ได้หรอ คุณคือ Sehun
ครับ
ในชุด Dior อ่ะมันคือแบบ
โอ้โห
best combination อ่ะเออ
ใช่เข้าใจ เข้าใจใจเย็นๆก่อนนะครับ
<laughs>